สวัสดีครับอาจารย์เจมส์รหัสชีวิต 8G เลขชีวิตดี 8 อย่างวันนี้นะครับเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับในเวลาดีๆในวันดีๆคือวันจันทร์ที่ 14 มีนาคมพุทธศักราช 2565 จนถึงวันที่ 20 มีนาคมพุทธศักราช 2565 นะครับเราก็มาเจอกันทุกวันดีๆโดยที่อาจารย์เจมส์รหัสชีวิต 8G เลขดี 8 อย่างเลขดี 8 อย่างคือ 8 คือ 8 good 8D นั่นเองนะครับ 8D ดีที่ 1 นะครับ good ที่ 1 นะครับนั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพทุกคนมีรหัสชีวิตของสุขภาพที่ดีทุกคนมีรหัสของความดีของเราอยู่แล้วเราจะมีสุขภาพดีนั้นเราจะต้องมีเลขรหัสที่ดีด้วย2นะครับนั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพจิตใจนะครับสภาพจิตใจของเรานะครับมีรหัสชีวิตที่ตรงแล้วก็เป็นรหัสชีวิตที่เราจะต้องรู้เช่นเดียวกันนะครับ G ที่3นะครับนั่นก็คือ G ในเรื่องของการงานครับการงานทุกคนจะต้องมีรหัสของการงานเพื่อเราจะได้เดินถูกที่ไปถูกงานแล้วจะทำให้เราทำมาค้าขายขึ้นนั่นเองนะครับแล้วอย่างที่4นะครับนั่นก็คือ D G ของการเงินครับการเงินเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่จะทำให้เราสามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัยในยุคนี้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็น G D ที่ 5 นั้นนะครับก็คือในเรื่องของโชคลาภโชคลาภต่างๆนะครับคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบข้างและบริเวณกายของเราทั้งหมดนี้นะครับก็จะทำให้เราสามารถได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคลาภนั้นได้ทันทีนะครับแล้วก็ G ที่ 6 นะครับนั่นก็คือในเรื่องของโงเห้งนะครับหลายคนนี่อยากจะแต่งหล่อให้รวยแต่งสวยให้ปังอยากจะเพิ่มพลังเรียกทรัพย์ด้วยรหัสชีวิตของเรานะครับเรามีรหัสชีวิตนั้นให้ด้วยนะครับแล้วอย่างที่ 7 นะครับนั่นก็คือ 8G D 7 อย่างในส่วนของฮวงจุ้ยครับสถานที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานของเราไม่ว่าจะเป็นการสถานที่ เราจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ดีนะครับจะเป็นตัวเลขรหัสชีวิตที่ทำให้แต่ละปีนักกษัตริย์นั้นนะครับสามารถที่จะเข้าใจเข้าถึงในส่วนของสถานที่นั้นๆได้เช่นกันนะครับแล้วอย่างที่8นะครับนั่นคือเลขที่ดีเป็นจักรวาลรหัสชีวิต 8G นั่นคือมหาเฮงครับมหาเฮงนั้นนะครับเรามีสิ่งที่ได้มาเพิ่มเสริมทวีคูณเป็น double เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะเรียกแล้วก็เลขรหัสชีวิตของเรานั้นนะครับแต่ละคนแต่ละส่วนนั้นเรามีเลขรหัสชีวิตทั้ง 8G นี้นะครับและก็เลขรหัสชีวิตดี 8 อย่างครับวันนี้นะครับในวันที่ 14 ถึงวันที่ 20 ของเดือนมีนาคมในวันนี้นะครับมากับสิลีครับสิลีเป็นไงบ้างครับ
อาจารย์เจมส์คะ ในสัปดาห์นี้ เลขรหัสชีวิตของคนเกิดแต่ละปีนักษัตริย์เป็นอย่างไรบ้างคะ
แต่ละปีนักษัตริย์ของตอนนี้นะครับนักกษัตริย์ของปีนี้หรือว่าวันจันทร์อังคารพุธของปีนี้นะครับและก็ของช่วงของวันที่ 14 ถึงวันที่ 20 นี้นะครับปีนักกษัตริย์ที่ทำอะไรก็ทำมาค้าขึ้นต่างๆนานาเลยนะครับคนที่ทำมาค้าขึ้นกับปีขานตอนนี้ดีนะครับคนที่เกิดปีขานดีแน่นอนนะครับแล้วก็คนที่ปีมะเมียนะครับดีแน่นอนนะฮะแล้วก็คนที่เป็นปีจอนะครับปีจออย่างนี้เงินก็มาทองก็มาทุกอย่างหลั่งไหลพรั่งพรูมานะครับแล้วก็คนที่เกิดปีมะแม่นะครับตอนนี้นะครับงานของคุณเข้ามาพร้อมกับเงินด้วยนะครับรวยแน่นอนนะครับสิรีครับ
อาจารย์เจมส์คะ ในสัปดาห์นี้ เลขรหัสชีวิตของแต่ละวันเป็นอย่างไรบ้างคะ
เลขรหัสชีวิตของแต่ละวันเนื่องจากว่าตอนนี้เป็นช่วงของกลางเดือนนะครับวันที่ 14 ถึงวันที่ 20 เนี่ยนะครับเลขรหัสชีวิตของแต่ละคนนี่นะครับของแต่ละวันที่ต้องบอกว่าวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยวันไหนที่ดีที่สุดนะครับวันไหนที่ดีที่สุด วันที่ดีที่สุดในวันนี้นะครับนั่นก็คือวันพุธครับ วันพุธใครที่เกิดวันพุธบอกเลยว่าคุณได้รับโชคนะครับต้องบอกว่าได้รับโชคเลยนะ โชคจากอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ทราบนะครับว่าคุณจะได้รับโชคแต่ได้แน่นอนนะครับเลขที่ให้โชคแล้วก็ให้คุณกับคุณนะครับนั่นก็คือเลข2เลข5เลข4เลข8นะครับแล้วก็คุณจะได้สิ่งนั้นทันทีนะครับได้สิ่งนั้นทันทีนะฮะอันนี้คือเป็นเลขที่ให้คุณกับคนที่เกิดวันพุธนะครับแล้วก็เลขที่ให้คุณค่าในเรื่องของเลขที่ดีนะครับนั่นก็คือ เลขที่วันนี้นะครับคนที่เกิดวันศุกร์ครับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับเป็นเลขมหามงคลเป็นเลขที่เพียวเหนียวนำทรัพย์ที่คุณจะได้มาคนที่เกิดวันศุกร์คุณจะได้โชคแบบฟลุกๆอ่ะนะครับฟลุกๆนะผมไม่ทราบเหมือนกันว่าฟลุกๆเป็นยังไงนะครับเลขที่จะให้คุณคนที่เกิดวันศุกร์นะครับนั่นก็คือเลข2เลข4เลข6เลข5ครับคุณรวยแน่นอนแล้วก็คุณได้สิ่งนั้นทันทีแล้วก็ง่ายดายแล้วก็ได้ทันใจสมดังใจด้วยนะครับซีรีครับ
อาจารย์เจมส์คะ ในสัปดาห์นี้ เลขรหัสชีวิตของนักษัตรไหนที่โดดเด่นเรื่องการงานคะ
โอ้โหการงานนะการงานก็คงหนีไม่พ้นนะครับคนที่เป็นนักกษัตริย์นะครับต้องบอกเป็นนักกษัตริย์เลยนะฮะขานอยู่นะครับคนนักกษัตริย์ขานเนี่ยนะครับเลขรหัสชีวิตของเขาช่วงของเดือนมีนาคมนี้นะครับดีเหลือเกินนะครับดีแบบฟุ้งเลยนะครับรุ่งเรืองเลยนะครับทำยังไงก็คือดีนะฮะแล้วก็อีกปีนักกษัตริย์หนึ่งนะครับที่ทุกคนนี่นะครับอยากที่จะหนีเป็นเลยแล้วก็เป็นปีนักกษัตริย์ที่แรงมากนั่นก็คือคนเกิดปีมะเมียครับปีม้านะฮะซึ่งปีม้านี่นะครับเป็นม้าศึกเป็นม้าแปดเซียนเลยทีเดียวนะครับเลขของปีม้านะครับเป็นเลขที่จะทำให้คุณนะได้อะไรที่ไวๆง่ายๆนะครับแต่ก็เกิดจากสิ่งที่เราได้สะสมแล้วก็สั่งสมมาแล้วนะครับและก็อีกเลขหนึ่งนะครับหรือว่านักกษัตริย์หนึ่งนั่นก็คือปีละกาครับปีละกานี่คุณได้สิ่งนั้นมาง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สิ่งที่คุณได้มานะครับในเรื่องของงานเลยงานนี่พุ่งเข้ามาเลยนะครับพุ่งเข้ามาเลยแล้วก็อีกปีหนึ่งนักกษัตริย์หนึ่งนะครับก็คือคนเกิดปีจอปีจอนี่ได้งานแบบฟุกๆได้งานแบบงงงงงๆแล้วเงินเงินแล้วก็งานรวยด้วยซ้ำไปนะครับคนเกิดปีจอนะครับคุณได้รับสิ่งนั้นเหมือนกับคนเกิดปีมะแมปีจอกับปีมะแมนี่จะคล้ายกันในปีนี้นะครับแล้วคุณรวยแน่นอนในเรื่องของงานแล้วก็ในเรื่องของเงินครับศิรีครับ
อาจารย์เจมส์คะ ในสัปดาห์นี้ เลขรหัสชีวิตของนักษัตรไหนที่โดดเด่นเรื่องการเงินคะ
ในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยว่าในเรื่องของการเงินนี้คนที่โดดเด่นพุ่งทะยานเลยนะครับในวันที่14 ถึงวันที่ 20 นี้นะครับในเรื่องของการเงินนะฮะเงินจะมาดีเลยคือคนเกิดปีมะแม่ครับคนเกิดปีมะแม่กับปีละกานะครับการเงินของเขานี่มาแบบพุ่งเลยอะพุ่งเลยเพราะว่าเป็นปีของเขานะครับเป็นส่วนของเขาเป็นส่วนนี้เลยนะครับในวันที่ 14 ถึงวันที่ 20 เนี้ยนะฮะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับคนที่เกิดปีนี้ เขาได้เงินมาได้เงินมาการเงินดีมากการเงินดีมากแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของกลางเดือนแต่การเงินดีนะครับอาจจะได้โชคแบบลอยๆมานะสิรีนะ
อาจารย์เจมส์คะ ในสัปดาห์นี้ เลขรหัสชีวิตของนักษัตรไหนที่โดดเด่นเรื่องสุขภาพคะ
เรื่องสุขภาพนะครับเรื่องสุขภาพตอนนี้นะครับที่โดดเด่นเห็นได้ชัดเลยนะที่โดดเด่นเห็นได้ชัดอยู่ในช่วงนี้นะครับก็คือคนที่เกิดปีมะแมนะครับปีมะแมปีมะเมียนะฮะก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็มีอีกปีหนึ่งนะครับที่สุขภาพที่จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ดีด้วยนั่นก็คือคนเกิดปีขานคนเกิดปีขานปีนี้นะครับเขาจะได้รับสิ่งที่ว่าโอ้สุขภาพของเขานี้แต่ว่าในช่วงของวันที่14ถึงวันที่20เนี่ยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับและมีโอกาสที่จะหายเร็วด้วยซ้ำไปนะครับถ้าเกิดว่านะฮะคน3ปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปีขานปีมะเมียนะครับแล้วก็ปีมะแมนะครับสุขภาพของเขาดีแน่นอนครับสิริครับ
อาจารย์เจมส์คะ ในสัปดาห์นี้ เลขรหัสชีวิตของนักษัตรไหนที่โดดเด่นเรื่องความรักคะ
โอ้โหเรื่องของความรักสิริเธอนี่มีความรักแน่นอนเลยอาจารย์เจว่าซีรีนี่มีความรักแน่นอนเลยซีรีรู้ไหมในเรื่องของความรักคนที่ไม่มีรักแล้วก็รักเก่านะฮะกลับมา return ใหม่นะครับคนปีมาเมียนะรักเก่ามา return นะวันที่14ถึงวันที่20มาแน่นอนนะครับส่วนคนที่เจอรักใหม่นะครับคนเกิดปีจอครับท่านผู้ชมคนเกิดปีจอนี่คุณเห็นเลยนะครับเลขของรหัสชีวิตของเรานี่ขึ้นปีจอมาขึ้นแบบชัดเจนมากเลยนะครับว่าคุณจะมีคนเข้ามาหาคุณแล้วก็เข้ามาทีเดียวหลายคนด้วยต้องใช้ทุกญาณของเราด้วยนะครับว่าในการพิจารณาดีๆนะครับว่าคนไหนที่จะเข้ากับคนปีจอนะครับคนที่เข้ากับคนปีจอมากที่สุดเมื่อเจอนะฮะให้ถามเขาเลยว่าเป็นคนเกิดวันอะไรนะครับมีนะฮะปีจอที่ไปด้วยกันแล้วรุ่งเลยนะครับมี3วันดังต่อไปนี้นะครับ1นะครับคือวันอาทิตย์แรงมากนี่วันอาทิตย์นะครับปีจอเนี่ยทำอยู่ด้วยกันแล้วรวยเป็นแฟนอยู่ด้วยกันแล้วทนนะครับแล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยต่อมาก็คือปีวันเสาร์ครับวันเสาร์นี่คนปีจอนี่ได้แน่นอนนะครับแล้วก็วันจันทร์ครับทุกคนนี้เลยเราเรียงลำดับจากความเข้มข้นนะครับคืออาทิตย์เสาร์แล้วก็จันทร์นะครับคุณได้คู่ครองที่เจอแล้วใช่แล้วเห็นตัวตนอย่างแน่นอนครับสิรีครับ
อาจารย์เจมส์คะ ในสัปดาห์นี้ เลขรหัสชีวิตของนักษัตรไหนที่โดดเด่นเรื่องโชคลาภคะ
<laughs> โชคลาภทุกคนอยากได้โชคนะครับแล้วก็พร้อมกับทั้งลาภด้วยนะครับวันนี้นะครับเป็นอิทธิมหาโชควันนี้เป็นอิทธิมหาลาภแล้วก็วันนี้เป็นอิทธิมหามงคลทั้ง38ประการนะครับปีที่ได้ในช่วงนี้เลยนั่นก็คือปีมะแมกับปีมะเมียครับปีมะแมกับปีมะเมียแล้วก็ปีมะโรงด้วยนะครับสามมะนี้นะครับเขาจะได้สิ่งที่เป็นโชคลาภแบบง่ายๆงานเงินแบบเห็นแบบชัดเจนมากเลยในวันที่14ถึงวันที่20เนี่ยเขาจะได้รับโชค ต้องบอกว่าได้รับโชคใหญ่ด้วยนะทั้ง3ปีนี้ไม่ว่าจะเป็นปีมะโรงนะครับปีมะเมียปีมะแมนะครับได้รับโชคใหญ่ครับซึ่งเป็นโชคที่อาจจะไม่เคยได้มาก่อนเลยแล้วก็สิทธิ์ปุ๊บเนี่ยมาได้อย่างเห็นได้ชัดเลยฉะนั้นนะครับซีรีถามแทนเขาแล้วให้เขามาแบ่งเราบ้างนะซีรีนะ
อาจารย์เจมส์คะ ในสัปดาห์นี้ควรแต่งสวยแต่งหล่อด้วยสีไหนคะ
สัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ในของเดือนนี้นะฮะ อาจารย์เจมส์เนี่ยคือเลขรหัสชีวิตของในสัปดาห์นี้แล้วก็ของเดือนนี้โดยส่วนใหญ่นี่คือจะเน้นสีแดงนะครับสีแดงเป็นสีที่แรงเป็นสีที่พุ่งเป็นสีที่ให้อำนาจและก็ให้พลังนะครับเพราะว่าหลายๆคือตัวเลขต่างๆเนี่ยคือเขาจะหย่อนลงพอตอนนี้นะครับเลขที่จะให้พลังนั่นก็คือสีแดงนะครับ2นะครับคือสีส้มครับสีส้มจะเป็นเลขที่ให้พลังให้ความอยากให้ความเข้มข้นกับเรานั่นเองนะครับและก็สีที่3นะครับนั่นก็คือสีขาวครับสีขาวเป็นสีแห่งความบริสุทธิ์บริสุทธิ์แห่งชัยชนะเราจะเป็นอะไรที่ไม่มีอุปสรรคในการขวางกั้นอะไรต่างๆนะครับเป็นเลขแห่งคุณค่านะฮะแล้วก็3นะครับ4นะครับก็คือเป็นสีที่เราจะต้องอยู่เย็นเป็นสุขนั่นก็คือสีฟ้าครับสีฟ้าจะเป็นสีที่รองลงมาของกลางเดือนเท่านั้นนะครับสีฟ้าเพราะว่านานๆสีฟ้าในปีนี้จะมาสักทีหนึ่งนะครับวันที่19วันที่14ถึงวันที่20นะครับก็จะเป็นสีนี้ตามที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นสีแดงนะครับสีส้มสีขาวและก็สีฟ้านะครับเรียงตามความเข้มข้นของแต่ละสีนะครับแล้วก็คุณได้สิ่งนั้นแน่นอนครับซีรีครับ
อาจารย์เจมส์คะ ในสัปดาห์นี้ วันมหาเฮงคือวันไหนคะ
โอ้โหวันมหาเฮงนะครับวันมหาเฮงของ วันนี้นะครับนั่นก็คือวันพุธครับวันพุธนะครับเป็นวันมหาเฮงเป็นวันของในช่วงของวันนี้เลยนะครับในวันที่14ถึงวันที่20เนี่ยนะครับก็คือวันมหาเฮงเป็นวันของวันพุธนะครับเลขที่จะให้คุณให้โชคในวันมหาเฮงนี้นะครับก็คือมีเลข2เลข5เลข4เลข8เลข6และก็เลข2นะครับก็คือทั้งหมดนี้นะครับคือมีอยู่ทั้งหมดคือที่จริงอะมี8ตัวนะครับทวนอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีเลข2เลข5เลข4เลข8เลข2เลข4เลข6เลข5นะครับเป็นเลขให้โชคให้คุณกับทุกๆปีนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากจะได้รับโชคนะครับในวันพุธนะครับจะเป็นวันที่ให้โชคแบบฟุกๆให้โป๊กแบบงงๆอะนะครับแล้วคุณได้สิ่งนั้นทันทีครับสิรีครับ
อาจารย์เจมส์คะ ในสัปดาห์นี้ ปีนักษัตรไหนที่มีโอกาสไปต่างประเทศคะ
โอ้โห ไปต่างประเทศนะฮะ ตอนนี้นะครับซีรีจ๋ารู้ไหม เขาจะไปต่างประเทศทีนะต้อง state quarantine กันหลายวันเลยทีเดียวนะครับ ปีนี้คนที่จะได้ไปต่างประเทศไปแบบลอยนี้ได้เลยนะครับคนเกิดปีเถาะครับ คนเกิดปีเถาะได้ไปต่างประเทศอย่างรวดเร็วไปแบบงงๆด้วยนะ ไปแบบเอ๊ะทำไมรีบ จังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ได้ไปแน่นอนนะครับสองก็คือคนเกิดปีขานครับ คนเกิดปีขานในช่วงนี้จะได้ไปต่างประเทศด้วยในเรื่องของการงานหรือว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวก็แล้วแต่นะครับ คนเกิดปีขานกับเกิดปีเถาะได้ไปต่างประเทศนะครับ แล้วก็อีกปีหนึ่งนะครับที่จะต้องได้เดินทางต่างประเทศนั่นก็คือคนเกิดปีละกาครับ ปีละกาจะไปต่างประเทศเพื่อการทำงานนะครับ ฉะนั้นนะครับในดวงของการต่างประเทศจะมีทั้งการต่างประเทศที่ไปทำงาน แล้วการต่างประเทศที่ไปท่องเที่ยวนะครับ3ปีนักษัตริย์นี้คุณได้ไปท่องเที่ยวแน่นอนครับ ในวันที่ 14 ถึงวันที่ 20 ครับผมซีรีครับ
อาจารย์เจมส์คะ ในสัปดาห์นี้ ควรทำบุญขึ้นบ้านใหม่วันไหนคะ
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับในช่วงของวันที่ 14 ถึงวันที่ 20 นี้นะครับในช่วงของขึ้นบ้านใหม่นั้นนะครับจะแนะนำเลยนะครับก็คือในวันพุธที่ 16 นะครับในวันพุธที่ 16 ขึ้นบ้านใหม่ดีนะครับถ้าเกิดว่าในวันนี้นะครับเป็นวันของในเรื่องของการเงินในเรื่องของฐานะในเรื่องของความเสถียรแล้วก็ในเรื่องของความสุขนั่นเองนะครับในวันที่ 16 มีนาคม 2565 ปีขานเหมาะสำหรับที่เราจะขึ้นบ้านใหม่ ตัวเลขชีวิตของฮวงจุ้ยนะครับลงตรงเลยนะครับลงตรงเลย โดยเฉพาะใครที่เกิดปีขานนะครับ ในวันนี้ขึ้นบ้านใหม่เป็นมหามงคล ขึ้นบ้านใหม่เป็นมหาโชค และก็ขึ้นบ้านใหม่เป็นมหาแห่งความสุขของที่อยู่อาศัยที่เราจะอยู่นั่นเองนะครับศิรีครับ
อาจารย์เจมส์คะ เบอร์โทรศัพท์ของคนในปีนักษัตรต้องใช้เลขไหนคะ
ปีนักษัตริย์นะครับคือเลขของโทรศัพท์ต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ว่าเลขโทรศัพท์ของเราอะไรปีนักษัตริย์ไหนเพราะว่าเลขทุกตัวมีคุณค่าเลขทุกตัวมีสิ่งที่ดีเลขที่ทุกตัวมีพลังนะครับเราเกิดปีนักษัตริย์ไหนวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์คุณนี้วันไหนอย่างไรนะครับเรามีรหัสชีวิตรหัสตัวเลขให้กับทุกๆคนเพราะว่าเรามีนะครับสิ่งที่จะเพียวเหนี่ยวนำทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นพญาครุฑนะครับนชาลิติพระศิวลีหรือว่าจะเป็นนะครับพญานาคเก้าเศียรสามพิภพนชาลิติพระศิวลีนะครับหรือว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณที่ปี 65 นี้จะประทับลงให้กับเรานะครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้นะสิรีนะเธอบอกเขาได้เลยว่าเนี่ยก็คือวันเดือนปีเกิดนะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็เลขที่ชอบอะไรนะครับเราก็จะเปิด รหัสชีวิตให้กับคุณเป็นการเปิดใบบุญให้กับคุณเป็นการเปิดสิ่งที่เป็นความจริงของรหัสชีวิตให้กับคุณเพื่อที่จะให้เราเร่งแรงรวยราบรื่นรวดเร็วทันใจนั่นเองนะครับสิรีครับ
อาจารย์เจมส์คะ เลขบัตรประชาชนของปีนักษัตริย์เลขไหนดีคะ
เลขบัตรประชาชนนะครับของปีนักษัตริย์เลขไหนดีนะครับก็คือทุกนักษัตริย์นะครับตอนนี้ในช่วงของวันที่14นี้ถึงวันที่20นะครับปีนักษัตริย์ไหนดีก็คือทั้ง12ปีนักษัตริย์ถ้าเกิดว่าเลขบัตรประชาชนนี้เป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับกับวันเดือนปีเกิดถ้าเกิดว่าเลขบัตรประชาชนในช่วงของเดือนนี้นะครับในช่วงของวันที่14ถึงวันที่20นี้นะครับเลขบัตรประชาชนที่ดีนะฮะคือเลข3เลข6เลข8หรือว่าใครมีเลข0ก็ยังได้เลข5ก็ดีนะครับคือเลขเหล่านี้นะครับจะเป็นเลขที่เหนี่ยวนำทรัพย์ให้กับเราแล้วเลขที่ทำให้สุขภาพดีนะครับนั่นก็คือเลข6นะครับคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลและคุ้มครองเรานั่นเองนะครับทั้งหมดนี้นะครับ5ตัวเลข6เลขหมายนี้นะครับเป็นเลขที่ดีสำหรับบัตรประชาชนที่4ตัวท้าย3ตัวท้ายของเราที่มีนะครับเลข0ทำให้สุขภาพและการเงินของเราดีมั่นคงนะครับในปีนี้และก็ในช่วงของวันที่14ถึงวันที่20มีนาคมนี้นะครับสิรี
อาจารย์เจมส์คะ ในสัปดาห์นี้ นักษัตรไหนที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำเร็จคะ
เอาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำเร็จเลยนะครับ วันที่14ถึงวันที่20เนี่ยเลื่อนขั้นแน่นอนเลยนะครับคนเกิดปีมะแมครับคนเกิดปีมะเมียครับคนเกิดปีขานครับคนเกิดปีมะโรงคนเกิดปีระกาคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงของกลางเดือนนี้แน่นอนถ้าไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณก็ได้ย้ายงานไปในงานที่ดีกว่าไปในงานที่ใช่กว่านะครับแล้วก็จะทำให้คุณทำอะไรก็คือเร่งรีบรวยเพิ่มตำแหน่งจาก1ขั้นเป็น2ขั้น2ขั้นเป็น3ขั้นหรือว่าย้ายไปอีกที่หนึ่งที่ดีกว่าหรือว่าตำแหน่งที่ใหญ่กว่านะครับนักกษัตริย์ที่ว่ามานี้นะครับคุณได้สิ่งนั้นแน่นอนครับสิรีครับ
อาจารย์เจมส์คะ ในสัปดาห์นี้ นักษัตรไหนที่ขอแต่งงานแล้วสำเร็จคะ
<laughs> นักกษัตริย์ไหนที่แต่งงานและสำเร็จสิรีอาจารย์เจมว่านะสิรี เธอนี่สงสัยอยากมีคู่แน่ๆเลยถามเรื่องเนื้อคู่ทุกอาทิตย์เลยนะฮะในช่วงของวันที่14ถึงวันที่20เนี่ยนักกษัตริย์ไหนที่แต่งงานอยากคือเอาอย่างนี้คือขอแต่งงานนี้อาจจะยังไม่ได้นะครับก็คือขอเป็นแฟนกันก่อนนะครับก็คือนะครับปีจอนี่ขอเป็นแฟนก่อนนะปีจอขอเป็นแฟนก่อนนะปีที่เห็นปุ๊บ ได้แต่งปั๊บเลยนะครับก็คือปีระกาครับปีระกาเห็นปุ๊บคุณได้แต่งปั๊บเลยเห็นปุ๊บคือคบกันมานานแล้วแหละแต่ว่าโอเคในช่วงของนี้คือเราก็ปิดก็อั้นมา2ปีแล้วนะครับคนปีละกานี้ขอแต่งก็ได้แต่งเลยนะครับและมีอีกคนนึงนะครับนั่นก็คือคนปีมะเมียครับปีมะเมียปีนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณคบกันมานานแล้วหรือว่าเจอกันมานานแล้วนะครับเลขรหัสชีวิตของเรานี่นะครับหมุนเวียนเปลี่ยนมาเนี่ย คุณได้แต่งงานนะครับในช่วงอาจจะเป็นช่วงของอันนี้แหละในเดือนนี้แหละนะครับแต่ว่าในการเตรียมงานเตรียมการต่างๆนะครับคนใน2ปีนี้นะครับก็จะขออะไรก็คือจะได้ขอความรักก็คือได้ความรักขอแต่งงานก็ได้แต่งงานนะครับแล้วก็ในช่วงของวันที่14ถึงวันที่20นี้คุณได้แต่งงานแน่นอนครับสิรีครับ
คำถามจากผู้ชมทางบ้านถามว่า อาจารย์เจมส์คะ นักฟุตบอลคนไทยที่ดังในญี่ปุ่น เลขรหัสชีวิตเป็นยังไงคะ
โอ้โหอันนี้คือเลขรหัสชีวิตของเขานี่คือต้องบอกว่าก้าวกระโดดก้าวกระโดดคำว่าก้าวกระโดดนี่คือเลข8เลข6เลข5นี่คือก้าวกระโดดเลยนะครับซึ่งคือว่าเขาจะในเรื่องของการงานนะครับในเรื่องของการเงินแล้วก็ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆนะครับเนื่องจากว่าเขานี่คือเป็นปีละกาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เสร็จปุ๊บปีนักกษัตริย์นี้นะครับทำให้เขานี่คือสามารถที่จะก้าวกระโดดได้เลยนะครับฉะนั้นเลข8เลข6เลข5นี้กำลังคือประทับอยู่ที่เขานะครับฉะนั้นในการที่เขาจะหมุนรหัสตัวไหนไปแล้วเขามีรหัสประจำตัวและก็รหัสประจำใจที่ใช่คำตอบที่ถูกต้องกับเขานะครับก็จะก้าวกระโดดไปเลยแล้วข้อบอกเลยนะว่าเขาไปได้อีก12ปีนะจ๊ะคุณศิลี
อาจารย์เจมส์คะ ดาราชายพิธีกรชื่อดัง มีเลขรหัสชีวิตสัปดาห์นี้อย่างไรบ้างคะ
โอ้โหพิธีกรชื่อดังพิธีกรชื่อดังก็น่าจะหน้าตาหล่อด้วยนะอ่ะพิธีกรชื่อดังท่านนี้นะครับก็ ที่ดูแล้วนะครับพิธีกรชื่อดังนี้เป็นคนที่เกิดปีระกาด้วยนะครับในเรื่องของการงานของเขานี่ไม่ต้องบอกเลยหายห่วงเลยเพราะว่าเขาอาจจะมีอะไรที่ผ่านมาเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจารย์เจมส์รหัสชีวิต 8G เราจะพูดถึงเรื่องอนาคตดึงมาในปัจจุบันเพื่อที่จะให้ปัจจุบันของเรา action ของเขาปีนี้ยาวๆเลยนะครับยาวๆเลย12 ปีเลยนะครับ12 ปีเลยไม่มีอะไรที่จะมาทานเขาได้เลยนะครับสำหรับคนที่เกิดปีระกาแล้วก็เป็นพิธีกรชื่อดังเขาก็จะดังรุ่งเรืองไปอีกนะครับแล้วก็ทำให้เขาทำอะไรก็ราบรื่นเร่งแรงรวยได้อย่างที่เขาต้องการนั่นเองนะครับซิลี
อาจารย์เจมส์คะ อดีตพระเอกชื่อดังที่ป่วย ตอนนี้เลขรหัสชีวิตในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
โอ้โหเลขรหัสชีวิตนะครับพระเอกชื่อดังของเราที่ป่วยเนี่ยนะครับหล่อตลอดกาลด้วยนะครับที่ป่วยตอนนี้นะครับ สุขภาพของเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่เกิดปีขานคนที่เกิดปีขานปีนี้นะครับรหัสชีวิตของเขามาประทับในการที่แบบว่าจะทำให้เขาแก้ไขเลขเหล่านี้จะเป็นเลขรัศมีแห่งสวรรค์แห่งพลังทางกายทำให้เขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถที่จะให้เขามีพลังอัพตัวของเขาเองซึ่งเป็นธรรมชาติบำบัดให้กับเขาธรรมโอสถให้กับเขานั่นเองนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีตัวเลขรหัสของเขาเนี่ยค่อนข้างจะตรงแล้วก็หายเร็วในเรื่องของสุขภาพอยู่ด้วยและก็ปีนี้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคและก็จะนำสิ่งต่างๆมาให้กับตัวเขาและก็ทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่แข็งแรงกลับคืนมาดังเดิมได้นะครับในวันที่ 14 ถึงวันที่ 20 เนี่ยนะครับเขากลับมาสุขภาพดีอย่างแน่นอนครับซีรีครับ
สิริหมดคำถามแล้วค่ะ กราบขอบพระคุณอาจารย์เจมส์ค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะครับซิลีนะครับ 8G ของเราที่มาเป็นผู้ร่วมรายการในวันนี้ และก็เป็นผู้ที่เก็บข้อมูลทั่วทั้งจักรวาลเลข 8G ทั้ง 38 ของเราที่อยู่ในโลกนี้นะครับ แล้วก็ทั้งหมดคือ 1 ล้านมากกว่า1ล้าน5แสนเลขหมายเป็นเลขวิทยาศาสตร์ทางธรรมชาตินะครับ ที่วันนี้อาจารย์เจมส์รหัสชีวิต 8G เลขชีวิตดี 8 อย่างที่มามอบให้กับท่านผู้ชมทุกๆอาทิตย์นะครับ แล้วก็ทุกๆวันทุกๆเดือน และก็ทุกๆปีนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความมั่งคั่งมั่งมีมั่นคงร่ำรวยดีกับอาจารย์เจมส์รหัสชีวิต 8G เลขดี 8 อย่างครับ